สวัสดีค่ะหมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอนิทานอีสปเรื่อง สิงโตและลา ณ ถ้ำในป่าลึกแห่งหนึ่ง สิงโตและลาเป็นสหายตกลงกันว่า จะไปล่าเหยื่อด้วยกัน นี่เจ้าลา ในถ้ำมีแพะอาศัยอยู่เยอะทีเดียว เราเข้าไปล่ากันเถอะ เจ้าสิงโตเอ่ยปากชวนลา เจ้าลาไม่รอช้า รีบวิ่งเข้าไปในถ้ำพร้อมกับบอกเจ้าสิงโตว่า เจ้ารอจับแพะอยู่ปากถ้ำนี่แหละ เจ้าลาเข้าไปในถ้ำโดยความฮึกเหิม ทั้งส่งเสียงร้อง เตะกระทืบเท้าสุดกำลัง ทำให้เหล่าแพะที่อาศัยอยู่ในถ้ำตกใจวิ่งออกจากถ้ำแทบไม่ทัน เจ้าสิงโตเฝ้าดักอยู่ปากถ้ำ จึงจับแพะได้อย่างง่ายดายและหลายตัว ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเจ้านี่เก่งจริงๆ ข้าชักจะกลัวเจ้าขึ้นมาแล้วสิ เจ้าลาน้อย สิงโตเอ่ยชมเจ้าลา ที่ทำท่าทางภาคภูมิใจมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนโง่มักคิดว่าตนเก่งและฉลาดเสมอ